สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Friend นะคะ วันนี้ก็อาจจะมามุมเดิมจากคลิปที่เรียนออนไลน์นะคะ ก็วันนี้ก็มาเรียนออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาถ่ายเจาะนะคะที่เป็นวิชาที่เป็นสองภาษานั่นเองค่ะ ก็เนื่องจากหนูก็ไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะงงๆนิดหน่อย แต่ว่าก็จะมาปรับตัวกันนะคะทุกคน คาบนี้ก็เป็นคาบที่สองที่เคยเรียนกับ teacher ไปแล้ว ซึ่งครั้งแรกก็นั่นแหละค่ะ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็อาจจะรู้เรื่องบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนและเดี๋ยวใกล้เวลาที่จะไปเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่า หนูจะปรับตัวยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายตรงแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาเข้าเรียนกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นวิชา language นะคะ ซึ่งจะต้องพูดภาษาอังกฤษทั้งคาบเลยก็คือแบบ จะไหวไหม ก็ไปดูกันค่ะ
Welcome. Eight.
ระหว่างนี้ก็ต้องลงชื่อก่อนนะคะทุก
Your Yes, I'm seeing number eight.
คน
Welcome. The thirteen. Number thirteen. Number thirty-four. Welcome. It's it. We have Kate and then Robert. Can you look at your chat box down there, please? Look at your chat box. Can you see it? On your, on your screen?
Yeah.
Can you see the chat box?
Yeah.
Yes, you can see it. Okay, if you can see, uh, we are going to, uh, I'll begin asking number thirty-four. Number thirty-four, what's the answer? Open mic.
Teacher, okay.
thirty-four, please open your microphone. Thank you.
Okay.
What is, which word is missing? Huh?
Um, what is question?
Uh, for books,
For book?
I like,
I like reading books.
oh, she's gone off. I like reading books.
Books.
Uh, okay, can you listen to me?
Yes.
Yes. Yes. Thank you. Okay. Uh, we make it bigger for everyone to see.
อืม
<clears throat>
ง่ายอยู่นะคะทุกคน อันเมื่อกี้ที่เป็น exercise นี่นี่นี่
Uh, order the words and create sentences. Students, can you try? Okay, please open your microphone. Now I want you to listen to me.
Yes.
Open your microphone, please. Thank you. Uh, order the words and create sentences. She, the guitar playing likes. What is the sentence? Achawin, I begin with you.
Yeah.
She
Achawin?
Yeah.
Achawin?
Ashwin.
Yeah.
What is the sentence? What is the sentence? Six, please.
วันนี้นะคะวิชาต่อไปก็เป็นวิชา
Six is
grammar นะคะ ซึ่ง ก็มีการบ้านแล้วค่ะ มีการบ้านด้วยแล้วซึ่งก็วันนี้ก็อาจจะต้องส่งนะคะ ก็คือตอนนี้ซูมมันตัดไปแล้ว แบบว่ามันกำหนดเวลาไว้แค่ สี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองดูใหม่ว่า teacher จะเข้าให้เข้าห้องใหม่ไหม เพราะว่ายังเช็คชื่อไม่เสร็จนะคะ
Welcome, please. You're welcome.
เราก็ต้องเข้าไปดู ในห้อง
Uh, tell me the verbs that are missing.
ไลน์กลุ่มห้องก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆเขาได้มาบอกว่าแบบเออมัน
Slideshow.
มันเด้งออกหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แล้วก็จะได้บอกว่าให้เข้าใหม่นะคะ ตอนนี้มีคนอยู่ในห้องประมาณแค่ห้าคนเอง
With that, have a nice afternoon and bye-bye. Thank you.
Thank you, teacher.
Bye-bye.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Bye bye.
Bye-bye. Enjoy your next class. Do you have another class?
Yes.
Okay, please. What subject?
Yes.
Um, grandma.
Grammar, English grammar?
Yeah.
Yes.
Please enjoy your next class. Bye-bye.
Thank you. Bye bye.
Bye-bye. Bye-bye. You're welcome.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรียน language เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเข้าใจได้เยอะขึ้นกว่าครั้งแรกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแบบ teacher ก็มีการแบบถามตอบเยอะกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนก็ถ้าสมมติไม่เข้าใจ teacher เขาก็จะแบบเหมือนพูดซ้ำอีกรอบอะไรแบบนี้ค่ะสมอย่างเช่นหนูนะคะ ตอนแรกตอนที่ teacher ให้ตอบข้อสองนะคะ หนูก็ไม่ได้ยินคำถามค่ะ แล้วก็สามารถถาม teacher ได้อีกรอบนะคะ ว่าแบบเออคำถามมันเป็นยังไงมันคืออะไรเหรอคะอะไรแบบนี้ teacher ก็จะบอกอีกรอบแล้วเราก็ตอบนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าคาบนี้สนุกมากเลยค่ะทุกคน ก็สำหรับใครนะคะที่กังวลว่าถ้าสมมุติขึ้นมหนึ่งหรือขึ้นมสี่ไป แล้วเปลี่ยนเหมือนแบบจากเรียนแบบภาษาเดียวไปเรียนสองภาษาอะไรแบบนี้ คิดว่าจะหนักไหมหรือว่าจะเรียนไม่ไหวหรือว่าจะไม่รู้เรื่องไหมอะไรแบบนี้นะคะสำหรับหนูตอนแรกก็กลัวว่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ตอนเมื่อวานก็มีบางครั้งที่ไม่รู้เรื่องด้วย แล้วก็วันแรกด้วยที่อาจจะไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มปรับตัวได้แล้วนะคะ นิดนึงก็รู้สึกว่าสนุกมากค่ะทุกคน จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ตอนเด็กๆไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าพอขึ้นแบบได้มาเรียนแล้วมันเข้าใจจริงๆอะค่ะ มันจะสนุกเองนะคะทุกคน เราก็น่าจะจบคลิปกันแค่นี้แล้วนะคะ เพราะว่าคาบต่อไปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็เรียนแบบธรรมดานะคะ ค่อนข้างจะธรรมดาเลยแหละ ค่ะ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ในการเรียนสองภาษาครั้งแรกของหนูนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆ แล้วก็ teacher ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีก อยากจะให้ cover เพลงอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยทำให้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ